รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว อร่อยสุดเขตวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาบูชาเท้ามหาพรหมชื่นชมวังสมเด็จย่าศูนย์การค้ามากมีลุมพินีสวนสาธารณะศิลปะมวยไทยสถานีรถไฟหัวลำโพงเชื่อมโยงรถไฟฟ้าสถานศึกษาเลื่องชื่อนามระบือจุฬาลงกรณ์เปิดมาด้วยคำขวัญประจำเขตซะเลยโอ้โหเขตปทุมวันครับสถานที่ก็เด่นของกินก็มากมีทั้งสเต็กจานดาวเทียมหรือจะเป็นเค้กต้นกกเค้กส้มในตำนานหรือยังหวานไม่พอให้มาลองเชงซิมอีลือลั่นสถานโลกันเมนูหวานๆอย่างเยอะร้านอร่อยสุดเขตของเราวันนี้กับร้านบะหมี่ในตำนานต้นตำรับบะหมี่อัศวินบะหมี่กัวกลัวอะไรกลัวทำไมอ๋อกลัวไม่ได้กินนั่นเองเอ๊ะตกลงวันนี้จะให้กินหรือให้กลัว ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งในอดีตนะครับบะหมี่กัวเนี่ยไม่ได้อยู่แถวนี้นะในอดีตการตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ผมเลยว่างั้นนะอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะหลังโรงหนังศรีราชวงศ์
อ่า
อ่าตรงสี่แยกราชวงศ์
สี่แยกราชวงศ์
เลยไปนิดหนึ่งก็ซ้ายมือหัวมุม
อ่าอ่าเรียกได้ว่าคนเก่าคนแก่เนี่ยดาราชลินหม่อมถนัดศรี
อ่า ประจำใช่
อาจินนะฮะอะไรมากินร้านนี้หมด
น่า ลุงแจ๋วอะไรโหกินกันจนสนิทกันเลยเออ
เพราะว่าใครๆก็ลือว่าบะหมี่กัวเนี่ยใครๆไม่ได้กินเนี่ยถือว่าเชยมากในสมัยก่อนนะฮะ
อ่า <laughs>
แล้วสมัยก่อนนี่ขายตั้งแต่ชามกี่บาท
สมัยก่อนชามละสองบาท
อ่า
เอ้ยบาทเดียวแต่ร้านกัวสองบาทห้าสิบ
บาทเดียว คือขายเกินราคาว่างั้นเถอะ
ใช่ก็โดนจับประจำ
เพราะว่าเพราะว่า โดนจับประจำเมื่อก่อนเขาบังคับให้ขายชามละบาทร้านนี้ขายสองบาทห้าสิบเพราะว่าบะหมี่ไม่เหมือนใคร
เนอะ ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนยังไง
เพราะเราไม่ใส่สีไม่ใส่ด่างไม่ใส่ยากันบูด
อืม
แป้งกับไข่เท่านั้น
ใช่และ
น้ำอะไรก็ไม่ใส่
เอกลักษณ์ของร้านนี้คุณผู้ชมมาพอคุยตั้งนานเอาบะหมี่กัวบะหมี่กัวกัวนี่เป็นแส้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแส้กัวที่นี่ดังอะไรครับ
บะหมี่อัศวินแล้วก็อีหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมูสับ
ใช่
ผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่นะคือคุณผู้ชมเนี่ยที่เคยเห็นเมนูบะหมี่อัศวินต้องบอกว่าเจ้านี่เป็นเจ้าแรกบะหมี่อัศวินเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันมีใส่หลายอย่างจนงงไปหมด
อ่า อ่า
ทีนี้มีบุคคลคนหนึ่งมาตั้งเป็นบะหมี่อัศวินคือ
ท่านเป็นอธิบดีตำรวจใช่ไหมสมัยก่อนคุณเผ่าศรีอานนท์ท่านก็บอกว่า
อืม คุณเผ่าศรีอานนท์
ก็เรียกเตียบอกว่าอะกลัวทีนี้ว่าสั่งบะหมี่อัศวินหรือทำแบบนี้นะว่าจะได้ไม่ต้องบอกว่าใส่อะไรบ้าง น่ะเขาบอก
ก็คือมากินประจำแล้วให้เรียกว่า
อัศวิน
บะหมี่อัศวิน
ใช่
ทีนี้มาถึงอีหมี่บางบางคนไม่รู้จักอีหมี่อีหมี่เป็นยังไงอีหมี่
เส้นบะหมี่ธรรมดาเหมือนกับบะหมี่แห้งหมี่น้ำเนี่ย
อ่า ครับ
เอาไปทอด
เอาไปทอด
ทอดแล้วก็ใส่ น้ำซุปคือทอดเนี่ยต้องน้ำมันเยอะๆน้ำมันไฟแรงๆ
อ่า ครับ
ใส่ไปแล้วกลับข้างแล้วเอาขึ้นเลย
อืม
เออแล้วก็ใส่อีกกระทะหนึ่ง
โอ้โห
น้ำซุปแล้วก็ไฟอ่อนๆให้มันค่อยๆคลุให้นิ่ม
อืม อืม
แค่นั้นแหละแล้วก็ใส่
น่ะ
โรยไก่กับแฮม
มาถึงก๋วยเตี๋ยวหมูสับบ้าง
อืม
อันนี้คือผมว่าเป็นของที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ทานกันนะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาลวกก็ก็
ครับ
สะบัดน้ำให้แห้งใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็หมูสับเนี่ยผัดผงกะหรี่ราดข้างบนแล้วก็ใส่ไข่แดงลูกหนึ่งไข่ดิบ
อืม น่า เออเป็นไข่ดิบถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เคยกินต้องลองเลยมีที่ร้านโกที่เดียวนี่แหละ
อ่า เพราะว่าที่อื่นก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนี่ยเขาจะผัดแล้วก็ใส่มะเขือเทศเละๆส่วนมาก
อืม ปัจจุบันนี้บะหมี่อัศวินชามเท่าไหร่ถ้ามากินที่ร้าน
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแล้วอีหมี่ล่ะ
อีหมี่ก็คนเดียวก็ร้อย
อ่า
สองคนก็ร้อยห้าสิบจานใหญ่หน่อยๆก็สองร้อย
ร้านนี้ตอนนี้ไม่อยู่ราชวงศ์แล้วย้ายมาที่
ซอยหลังสวน
ซอยหลังสวน
อ่าอ้าวนก
นะครับ อ่าสั่งเลย
มาทำบะหมี่อัศวินเดี๋ยวทำอีหมี่ด้วย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสั่งให้เลยเนี่ยคุณผู้ชมครับผมว่าต้องลองมาทานเลยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่ไม่เคยทานนะลองดูมันเป็นอาหารที่แปลกดีแล้วก็เป็นอาหารโบราณอย่างอีหมี่เนี่ยถ้าเกิดจะมาทานเนี่ยนะมาได้เฉพาะวันเสาร์นะเขาจะมีเฉพาะวันเสาร์เห็นไหม มันจะเป็นบะหมี่แล้วก็มีแฮมเวลาทานนี่ก็ต้องทานกับจิ๊กโฉ่ว หรือใครชอบก็โรยพริกไทยหน่อยก็ได้โรยพริกไทยหน่อยนึงใครชอบในน้ำซุปก็โรยได้อีหมี่นี่แบบโบราณเลยจะมีแฮมแล้วก็หมี่แค่นั้นอ่ะ อืมจริงๆมันก็ลิ้มรสชาติหมี่จริงๆนะคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่จิ๊กโฉ่วเนี่ยมันก็จะออกจืดๆอ่ะใส่จิ๊กโฉ่วมันก็จะเพิ่มรสชาติหน่อยแต่ตัวบะหมี่เนี่ยลองกินแบบไม่ต้องปรุงเลยนะหอม ตัวบะหมี่เนี่ยเหนียวนุ่มหนึบพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเนี่ยถ้าอยากจะได้เครื่องเยอะข้ามมาที่บะหมี่อัศวินเลยครับ มันก็จะมีลูกชิ้น มีปลาหมึกกรอบเนี่ยฮะมีกุ้ง คือเวลาทานบะหมี่ร้านโบราณอะไรพวกนี้คุณผู้ชมลองชิมบะหมี่เขาก่อน ตัวบะหมี่นี่เหนียวนุ่มหนึบเลยแล้วพวกหมูนะหมูลูกชิ้นอะไรเนี่ยโอเคแล้วก็มีน้ำซุปให้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจตัวนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวหมูสับเอาไปผัดผงกะหรี่แล้วก็มาราดบนก๋วยเตี๋ยวนะฮะเวลากินเนี่ยก็นี่เลยราดไข่ลงมาปนเลยตัวนี้น่าสนใจนะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยทานก็ได้หมูใครไม่ใส่ไข่ดิบก็ได้นะถ้าเกิดใครทานไม่ได้บอกกินข้าวรับไม่ได้ก็แต่ผมว่าถ้าคนที่ทานมันก็จะอร่อยนะ หอมนัว มันจะได้รสชาติที่ไข่ดิบที่ไปปนกับตัวหมูสับนะแล้วก็มีกลิ่นผงกะหรี่แล้วก็ตัวเส้นที่เหนียวหนุบอยู่แล้วส่วนนอกนั้นเขาก็จะมีบะหมี่หน้าไก่ตัวน้ำหน้าไก่เนี่ยรสชาติจะเบาๆก็เรียกว่าซอฟต์ๆมีข้าวหน้าไก่ซึ่งข้าวหน้าไก่ที่เนี่ยจะไม่ใช่น้ำซีอิ๊วที่เราเห็นดำๆเขาจะคล้ายๆน้ำโกยซีหมี่น้ำราดหน้านะ ปิดท้ายด้วยเกี๊ยว ลองแวะมานะไม่ต้องกลัว อันนี้ก็กรอบไปสามบ้านแบบบ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับอย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับบะหมี่กัวนะครับต้นตำรับบะหมี่อัศวินเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับวันนี้ขอบคุณป้าเพลินมากเลยนะ
ค่ะ
ให้ผมมาถ่ายทำแล้วก็มาพูดคุยกันด้วยนะครับผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็มีนะครับง่วนสุนนะครับพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งนะครับมอบให้ใช้หนึ่งกระเช้าด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
เฮ้ อยากดูรถม้าก็ไปลำปาง อยากดูรถช้างก็ไปสุรินทร์ แต่ว่าอยากจะหาของกินให้มากินที่นี่อาหารอินเดียอ้าวเฮ้ อยากดูรถม้าก็ไปลำปาง อยากดูรถช้างให้ไปสุรินทร์แต่ว่าอยากจะมาหาของกินให้มาที่นี่อาหารอินเดีย อ้าวเฮ้ อยากดูรถม้าก็ไปลำปาง อยากดูรถช้างก็ไป
เฮ้ยพอแล้ว
เอ้า
มีมีช้างตกมันอยู่
เออ
พอแล้วเนี่ยอะไรจะร้องอะไร
ก็เห็นวิ่งกันเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ชอบเหรอ
เอาไงกันแน่เนี่ยจะไปลำปางหรือสุรินทร์
โอ้ยตายช้างหอบช้างหอบ
เออ
ช้างช้างไม่ไหวอันนี้ไม่ได้มุกนะช้างไม่ไหวจริงๆช้างเริ่มหอบเป็นไงล่ะไม่ไหวเหรอ
อัน
โอ้ไม่คุยไม่คุยแล้ว
ตุบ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 เลย
วันนี้นะครับคุณผู้ชมมาร้านอินดัสครับเป็นอาหารอินเดียพวกเราก็เลยแต่งตัวให้เข้าบรรยากาศอินเดียหน่อยใช่ไหมจะได้ไปกินกันแบบว่าอิ่มอร่อยไง
อินตราเดีย
ปกติอินเดียมันต้องวิ่งข้ามเขา อันนี้มาวิ่งข้ามเสาเอา
อ่า ข้ามเสาแค่นี้ยังเหนื่อยเลย
เออ
หอบเลย
เออไม่รู้ก็ถ่ายกันได้ไงเนอะ
แล้วก็วิ่งอยู่สองจังหวัดนี่แหละ
เออเนี่ยลำปางกับสุรินทร์ไม่รู้จะไปไหนดี
ไม่ไปไหนแล้วครับไม่ไปไหนแล้ววันนี้
ไม่ไปนะวันนี้เราอยู่ที่อินดัสครับเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารอินเดียพร้อมไหมอ้าวเฮ้
ไม่ไปแล้ว พร้อม
พอเหอะ
เออ
หนูหิว
โอเค ช่วงสามหาพาไปชิม สนับสนุนโดยอย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี อินดัสร้านอาหารอินตราเดียอินตราเดียอาหารฟิวชั่นถูกปากคนไทยเครื่องเทศไม่ฉุนร้านนี้เน้นไก่และซีฟู้ดตามแบบฉบับอินเดียตอนเหนือเข้ามาถึงร้านก็พร้อมเสิร์ฟเมนูออเดิร์ฟได้ฟรีมีทุกโต๊ะปะเปิดแป้งกรอบทานคู่ซอสสี่แบบซอสมะขามซอสหอมแดงซอสมิ้นท์และซอสมะม่วงหอยเชลล์พริกไทยดำตัวใหญ่อบอวลด้วยเครื่องเทศหอมๆแกงแพะทานคู่กับแป้งนานสั่งแป๊บเดียวนะไม่นานเหมือนชื่อ ไก่ยัดไส้อกไก่ชิ้นโตยัดแน่นด้วยไส้เครื่องเทศข้าวหมกไก่สูตรแท้อินเดียชิคเก้นบริยานีต้นตำรับมาเองเลย ไรต้าหรือโยเกิร์ตเครื่องเทศอินเดียเครื่องเคียงแก้เลี่ยนเหมาะมากกับหมกไก่อยากรู้อยากชิมอยากลองไม่ต้องวิ่งข้ามเขาแวะเข้ามาเลยร้านนี้ของดีนะจ๊ะนายจ๋า ทำไมมันเหนื่อยกันมากหรือไงแค่นี้ฮะ
เหมือนวิ่งข้ามภูเขาพี่
โอ้โหแค่สองเสาแค่นี้
นี่
สองเสาถามมาได้เนาะไปลองวิ่งมั้งไหมล่ะ
โอ้
วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราพามาทานอาหารอินเดียกันนะครับร้านอินดัสเนี่ยตรงนี้ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะครับเขาปรับรสชาติฟิวชั่นให้เข้ากับคนไทยและใครที่คิดว่าเครื่องเทศเนี่ยของอินเดียว่ากินฉุนแรงกินไม่ได้ มาร้านนี้เลยครับเขาปรับรสชาติอร่อยเลยคุณผู้ชมทานได้ด้วยแล้วก็เป็นอาหารที่น่าทานอันนี้เป็นอินเดียทางเหนือนะ
เป็นอินเดียทางเหนือค่ะ
นอใช่ทางเหนือ
ทางเหนือเลย
และที่สำคัญร้านนี้ได้รับรางวัลฮาลาลด้วยเป็น
นี่
ฮาลาล certificate
นี่ ครับผม
อย่างตรงหน้านี้เขาให้ทานเล่นนะถ้าเกิดมาร้านนี้คุณจะได้รับอันนี้ทานฟรี
ฟรี
อันนี้เขาเรียกปะเปิดคล้ายๆข้าวเกรียบนะบ้านเราจะเรียกเหมือนข้าวเกรียบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีซอสมะขามหอมดองซอสมิ้นท์ซอสมะม่วงเลือกเอาตามใจชอบ
คือ ผมกินซอสเลยครับ ทานอย่างเดียวกลับบ้านเลย
บ้าเหรอทานแล้วก็สั่งอย่างอื่นด้วยไม่ใช่มาทานนี่แล้วกลับบ้านเลย
อ๋อไอ้เนี่ยให้กินฟรี
ถ้าใครอยากจะกินแบบว่าโดยไม่ต้องจิ้มก็ได้อร่อยอยู่แล้วมันจะมีความเค็มๆอยู่แล้วป่ะเปิร์สตัวเนี้ย
ใช่ลองดูลองดู ซอสมะขามปั๊บ เป็นไง
อร่อยดีครับ
พี่หนูขอซอสมิ้นท์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
อืม
หนูขอหอหอมดองด้วยพี่
หอมดองด้วยนะ
ซอสมะขามแล้วก็ได้อร่อยนะพี่เนาะ
หอมมะขามนิดนึง
อ๋อมะขามด้วยมะขาม
อันนี้ซอสอะไรนะ
เอาไปทั้งอันเลยไป นี่แกงแพะ
อืม
ทานกับนี่เขาเรียกนา
butter naan
นาน
นาน
อันนี้เวลามาให้สั่งก่อนแนะนำครับ
นั่น
ทำไมครับ
นาน
อืมไม่ต้องขนาดนั้น
นี่นี่นี่อันนี้
นี่สุดยอดทางร้านครับผม
ผมเนี่ยฝึกเรียกจากคนอินเดียโดยเฉพาะเลย
ว่า
ข้าวหมกไก่ภาษาอินเดียเขาเรียก chicken biryani เป็นภาษาอังกฤษเข้าใจไหม
อื มขออีกทีครับขออีกทีหนึ่ง
อืมอีกทีพี่
chicken biryani
อ
นะฮะ
วิธีการกินอันนี้เป็นฟิวชั่นเขา
ืม
อ่า
ต้องคลุกคลุกก่อนอืม
ต้องคุกก่อน ต้องโดนคดีว่างั้น
คนละคลุกพี่อันนี้คลุก
นี่ เห็นไหมข้าวหมกไก่ของเนี่ยของชาวอินเดียเขาจะหอมเครื่องเทศนะแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ฉุนจะแบบนี้แล้วกลิ่น
จะเป็น signature dish ของเขาด้วยที่นี่
ข้าวของอินเดียเนี่ยเม็ดเขาจะยาวๆหน่อย
อืมใช่ใช่
เม็ดจะยาวๆไม่เหมือนข้าวบ้านเรานะ
เขาต้องมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรไหมพี่
นี่ไง
กินโยเกิร์ตไงพี่
อ๋อกินโยเกิร์ตได้ใช่ไหมฮะ
นี่เครื่องเทศเขา
ใช่
อืม
นี่นะมันหอมแต่ว่าไม่ได้แบบว่าฉุนจนแบบโอ้ยก็
คือคนจะกลัวไงบอกว่าเอออาหารอินเดียแล้วเครื่อง
อืม
เข้า
เทศจะฉุนจะแรงจะมีกลิ่นแต่จริงๆแล้วเขาได้แค่ความความหอมที่นี่ไม่ได้กลิ่นหรูกลิ่นฉุนกลิ่นแรงเพราะว่าเป็น fusion food เรากินอย่างนี้เลยนาย
อืม
เออผมเห็นกล่องนั้นของใครอ่ะ
ออก
นั่งเงียบแล้วนะ
ออกแนวหมกเม็ดนะเนี่ย
กลัวจะไม่พอ
อ๋อเลย
เห็นแบบว่าเออมาเป็นแบบว่าถ้วยเล็กๆก็เลย
อ๋อมีเพื่อนอินเดียที่พัทยาเยอะ
เยอะก็เลยเอาไปอร่อยเอาไปกลับเอาฝากเขา
โอ้แต่หอม
แต่ผมแปลกใจอย่างอย่างครับผม
ครับ
นี่คืออะไรครับ
อันนั้นเขาเอาไว้ดับกลิ่นปากตอนที่เราทานเสร็จก็กินรวมกันปุ๊บจะทำให้ปากหอมอ่าก็รวมรวมกันในมือก็ได้
หืม
เยอะไหมเยอะไหม
อย่างละนิดอย่างละนิดเออแล้วปุ๊บจะ
อ่าฮ่าฮ่า
ไม่ต้องห้าหรอกแค่สี่ก็มาแล้ว
ไม่ อือหือ
ฮ่า
นี่คุณลองงี้นี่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 เป็นน้ำตาล
นี่อันนี้นี่ครับ อ๋อน้ำตาล
ปุ๊บ
มันใหญ่มาก
นี่ก็เป็นเหมือนว่าเครื่องเทศเขาแบบอืมแล้วลองปั๊บ
โอ้
เข้าไปใกล้เนาะ
แล้วผมลืมกั้นหายใจด้วย
เรื่องจริง
วันนี้ขอบคุณคุณสิทธิ์มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่เจ้าของร้านนะฮะรูปหล่อด้วยนะครับถ้าเกิดว่าดูจากตี๋อ้วนชวนหิวแวะมาทานมีอะไรมอบให้ครับ
ครับจะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทุกท่านเลยครับ
มาถึงสิ้นเดือนมีนาเลยใช่ไหมครับ
ถึงสิ้นเดือนมีนาครับ
แล้วร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบหก กลางซอยครับ
อ่าแวะมาได้นะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ครับผมก็มีถ้วย อี พี พี จี พี พี เอส นะครับมอบให้ทางร้านหนึ่งชุดตรงนี้มีสองแผ่นป้ายนะครับป้ายที่หนึ่งเป็นถ้วย จี พี พี เอส สายขนาดสองร้อยกรัมและหนึ่งร้อยกรัมนะครับป้ายที่สองนะครับเป็นถ้วย พี อี ที สายสามออนฝาในตัวเรื่องดีๆจะมีเครื่องหมายโดนนะครับคนนั้นจะไปช่วยเสียบไก่ย่างกับเตาทันดู
ดีครับ ดีเลยครับ
เบอร์อะไรดีครับ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโดนไม่โดนนะครับโดนไม่โดน โดนไม่โดนครับโอ้โห เป็นเพราะว่าวันนี้คุณแต่งหน้ามาเป็นอินเดียเลยครับอินเดียหน้าโจร นี่ส่วนอันนี้ครับไม่โดนนะครับ
ไม่โดนค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูคุณคีนะครับจะไปช่วยเสียบไก่ที่เตาทันดูถ้าทันดูจะไม่ไหม้ถ้าไม่ทันดู
เสียบ ไม่แน่ๆครับผม
ครับ
นะฮะดีนะแม่ร้อยพวงมาลัยขายอยู่เด็กๆช่วยแม่ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ฝ่ายแดงต่อยซ้ายฝ่ายแดงต่อยขวาน้ำเงินขัดขาครับเอาละครับโอ้โหเข้าไปแล้วโอ้โห อิ่มยกกวนวันนี้ครับนอกจากจะยกแข้งยกขาสาดหมัดใส่กันแล้ววันนี้ขอบอกเลยครับว่าขอพักยกมายกซดกันบ้างหมายถึงยกช้อนกระตะเกียบนะครับไม่ใช่กวนใครที่ไหนมาจากค่ายมวยครับค่ายมวยลูกสวนยกกันมาทั้งค่ายนักมวยรุ่นดาวรุ่งคว้าแชมป์มาหลายเวทีหน้าตาก็หล่อจนสาวๆนี่กรี๊ดเลยทีเดียวเขาบอกว่าลดน้ำหนักกินแต่ผักคุมอาหารวันนี้เลยพามาจัดหนักกับตี๋อ้วนชวนหิวหวังว่าพี่ตีคงจะเลี้ยงไหวนะครับอ้าวไม่กลัวอยู่แล้วขอลองดูหน่อยสิจะเตะหนักขนาดไหนก่อนกินขอสักป้าวันนี้นะครับเรามีผู้โชคดีนะครับเป็นนักมวยทั้งหมดเลยนะฮะจากค่ายลูกสวนนะเจ้าของค่ายเนี่ยครับชื่ออะไรครับ
บังหมัดลูกสวนครับครับผม
มีนักมวยในค่ายกี่คนครับ
เอ่อยี่สิบกว่าคนครับ
ยี่สิบกว่าคนวันนี้พามากินฟรีกับเรา
ครับ ครับผมเพราะว่าเวลาชกมวยเนี่ยมันต้องลดน้ำหนักเยอะนักมวยครับกินอาหารทุกอย่างเนี่ยต้องคุม
อ๋อ อืม
คุมเข้มเลยครับเรื่องอาหารการกิน
นักมวยในค่ายนี่ไม่ธรรมดาอย่างพี่คนนี้ชื่อฉายาว่า
ครับผมขวานเพชรสสมภักดีครับหรือว่าลูกสวนครับ
ขวานเพชรนะฮะขวานเพชรนี่เป็นเห็นบอกเป็นแชมป์
แชมป์ลุมพินีหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์อดีตนะฮะ
อย่างตรงกลางนี่เห็นบอกกำลังจะต่อยแม็กมวยไทย
ครับ
นะฮะนี่ทางด้านนั้นต่อย ลุมพินีนู่น ลาดดำเนินอันนี้เห็นบอกต่อยมวยต่างจังหวัดมาเยอะ
ครับ ครับ
ชื่อฉายาว่า ลาวีต่อยจนเสียงแหบเลยคิดดู ลาวีลูกสวนนะฮะอันนี้ชื่ออะไรครับ สายฟ้าน้อย ไหนนักมวยออกมาสักคนนะ
อ่า
เออไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ไป
เอานี่ดีกว่าอันนี้เป็นคู่แข่งเอ่อเขาเรียกว่าบัวขาวปอประมุกนี่คือบัวเขียวเยี่ยวปั๊มเจ็ต โอ้ย โอ้ย นี่โตขึ้นนะ
เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่
พี่ว่าแกต้องเป็นคู่แข่งสุดสาครพี่ขอตั้งชื่อแกว่าม้านิลมังกร Mama's Shabu ร้านชาบูปิ้งย่าง จบครบสูตรในร้านเดียวแถมการันตีความอร่อยด้วยเมนูฮาลาลผสมผสานบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นเสิร์ฟอร่อยด้วยเนื้อคัดพิเศษเสือร้องไห้สันนอกลิปอายเนื้อลายเนื้อลูกเต๋าเนื้อนุ่มๆจากร้านบางโตด้วยนะจ๊ะหรือจะเป็นไก่ร้านนี้ก็ใช้ไก่เนื้อสะโพกชั้นดีซีฟู้ดก็ขึ้นชื่อทั้งปลาหมึกแซลมอนหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ร้านนี้จัดเต็มแถมยังมีลูกชิ้นปลาลูกใหญ่ๆเต็มเต็มคำซูชิซาซิมิก็ไม่เป็นรองใครมีให้เลือกมากมายจุใจหลากหลายหน้าหลายแบบเมนูมากมายขนาดนี้วันนี้ขอบอกเลยนะครับ <laughs> งดงดเลิกคุมน้ำหนักต่อยซ้ายหยิบช้อนเข้าปากขวา
เอ๊ เป็นไงคุณผู้ชมโอ้โหนี่พวกเขานี่ฟิตร่างกายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้กินของอร่อยกันนะครับวิ่งตอนเช้ากี่กิโลนะ
สิบสองกิโล
ตอนเย็นอีกกี่กิโล
หกครับ
ได้กินอะไรวันหนึ่งได้กินอะไรไข่ต้ม
ไข่ลวก
ไข่ลวกไข่ต้มผัก
ครับ
ใช่ไหมเห็นอย่างนี้แล้วเป็นไง หิวเลยใช่ไหมเอาละถ้าพร้อมแล้วจับตะเกียบเลย
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตี๋อ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน
นี่ครับ signature ของที่ร้านมาแล้วมาม่าโล
เรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กินถ้าเป็นเรื่องกินตี๋อ้วนจัดให้บ้านนอกบ้านกรุง เมืองนอกทั่วถิ่นขนมของกินตี๋อ้วนชวนไป มาชิมมาเที่ยวมากินมาเที่ยวทุกคนมีเอี่ยวตี๋อ้วนชวนหิว
อยากกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงส่งรูปก๊วนของคุณโพสต์มาที่หน้าแฟนเพจหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนแล้วมากินฟรีเที่ยวฟรีกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากเลยนะครับให้ก๊วนนะฮะค่ายมวยลูกสวนเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยกับชาบูนะครับใครที่เป็นชาวมุสลิมนะครับแล้วอยากจะทานชาบูอร่อยอร่อยนะครับรวมถึงปิ้งย่างแล้วก็หาร้านที่ไหนไม่ได้ให้มาร้านนี้เลย
ค่ะ Mama's Shabu&Grill นะคะ อยู่ตรงถนนนางลิ้นจี่ค่ะ ในปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ เปิด สิบเอ็ด โมงปิด สี่ ทุ่มค่ะ ของทุกวันนะคะ
อ่า
ทางร้านเราก็มีโปรโมชั่นด้วย ตอนนี้ถ้าทานชาบู สี่ร้อยสามสิบ เป็นปิ้งย่าง ห้าร้อยสามสิบ โปรโมชั่นก็คือสามารถทานซาซิมิเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทางร้านเราก็ยังมีห้องละหมาดสำหรับผู้ที่ต้องการละหมาดด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นชาวมุสลิมเนี่ยมีร้านเขาเรียกว่าเป็นร้านประจำได้เลยฝากท้องได้เลยนะครับแล้วมีห้องละหมาดด้วยนะครับวันนี้ผมมีเสื้อนะครับจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นที่ระลึกให้กับร้าน
ค่ะ
Mama's Shabu ด้วยนะครับ
ค่ะ